คราวนี้มันมีมวลความสุขเยอะ
<laughs>
มันก็เลยยิ่งเย็นๆนิดนึงเย็น มันเย็นๆหนาวๆลูกเออ
เย็นๆเลย
พอความรักมันเยอะไงมันเลยทำให้หนาวหนาว อ่ะพร้อมไหมคะ อ่ะ PerthSanta ค่ะวันนี้กับงานมาร่วมจอยกับแฟนแล้วพาลูกมาด้วยวันนี้
จ๋า ครับ
เป็นยังไงบ้าง
Domia จริงๆต้องขอบคุณเอ่อพี่ๆผู้ใหญ่นะของ DRAlly ทั้งพี่ปุ๊กเองแล้วก็ที่ให้ให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
ครับผม จริงครับ นี่
เชิญคนรู้ใจมาเป็นแบบน้องชายผมซานต้าแล้วก็
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอยินดีกับพรีเซนเตอร์ก่อนนี
ครับขอบขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมาก
่ เออ
แล้วก็เชิญลูกเรามาด้วยโดเมีย
ใช่ครับผม
ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ DRAlly กับทุกๆคนด้วยนะครับเป็นแบรนด์ที่แบบผมกล้าใช้แล้วก็อยากจะแนะนำกับคนที่ผมรักมากๆแล้วก็เป็นกันแดดแค่วันละซองเขาเรียกว่าปังแน่นอน
ใช่ครับผม อืม จริงอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับผมแนะนำทุกคนเลยนะฮะ
ใช่ อยากจะฝาก DRAlly ด้วยนะครับพี่ๆครับ
แล้วส่วนตัวส่วนตัวดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะไหมคะ
คือแต่ก่อนก่อนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะพอเรารู้สึกว่าเราทำงานวงการนะพี่แล้วเรา ใช้ใช้งานมันอย่างหนักเลย
ใช่มันก็จะไม่ค่อยมีเวลาแบบ
ใช่
ดูแลตัวเอง
ก็คือรู้สึกว่าตอนหลังเนี่ยเราต้องต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกไปประเทศไทยมลภาวะแดดแรงมาก
ใช่
อะไรกันแดดนี่คือสำคัญมากถ้าเราทาแล้วเราก็กินเสริมเข้าไปอ่ะ
จริง
มันช่วยได้มากกว่า
จริงๆอยู่ในบ้านก็ต้องทากันแดดเหมือนกันนะแดดมันมีอยู่ทุกที่ครับผม
ใช่ เนี่ยอย่างไฟนี่ก็มีมี
ใช่
ก็ต้องซองหนึ่ง
นี่
ดรแอลลี่ครับ
วันละซองปังแน่ครับ
พี่ช่วยกันดูแลกันยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ช่วยกันดูแลเออ
ช่วยกันเออก็ช่วยป้อนดรแอลลี่แอ
เออ ตาย
เออ
มันอร่อยกว่าปกติที่กินเองไหมคะ
หวานไหมครับหวานขึ้นไหม
หวานเจี๊ยบเลยครับผมโอ้โห
หวาน ผม
พูดถามน้องไม่ได้
ชอบอยู่กับต้ามากมันเข้าขาไงไม่รู้
เออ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 อ่ะ
ครับ
ฝากฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากกิจกรรมจาก
ครับ
DRAlly เลยนะก็คือมีทั้งปีให้ติดตามกันเลยกับ
ครับผม จริง
กับผมเลยครับที่ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ DRAlly ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กิจกรรมมีอีกมากมาย
นี่ ใช่ครับผมนี่อย่างล่าสุดนี้ก็จะไป
ก็ ครับ
ทะเลดิมีมีทะเล
ยังไม่แน่เดี๋ยวให้ให้รอประกาศจากทางแบรนด์แล้วกันสามารถไปติดตามเอ่อโซเชียลมีเดียของทางแบรนด์ได้ทุกทุกที่นะครับแล้วก็สามารถไปสั่งซื้อกันมาได้
โอเคเดี๋ยวรอประกาศเป็น official ก่อน นี่ ปังแน่ครับดรแอลลี่ครับฝากด้วยฮะ
ดรแอลลี่ครับ
นอกจากความฮอตของพวกคุณแล้วความฮอตในเรื่องของความรัก
ครับ
ความแบบเสิร์ฟ moment พี่น้อง partner กันมัน
<laughs>
มัน ใจฟูไปหมดเลยไม่ว่าคุณไปอยู่ที่ไหนตามสถานที่ไหนๆอะไรคุณก็แบบใจฟูไป
ครับ
ครับ
กับคู่คุณด้วย
จริงๆก็คือเหมือนเราเล่นกันแหละเราเรา
ใช่
เราเราก็เล่นไปเลยแบบอธิบายไงดิ
เรา ปกติเราก็ ก็คือมันมันก็เล่นแบบ
คือมันธรรมชาติแบบเล่นเล่นกันไปแล้วรู้สึกว่า
ใช่ มันสบายใจอ่ะ
มันสบายใจเพราะถ้ามันไม่สบายใจมันจะทำแบบนี้ไม่ได้
ใช่
ก็บอกรักเราก็บอกรักเขาได้เลย
อะไรอย่างนั้นครับ
ใช่มันรักแบบ
บอกทุกวันอ่ะ
อะไรนะครับ
บอกทุกวันอ่ะเนาะ วันบอกวันละล้านรอบ
ใช่
เอ้ย
เออ
เราบอกรักบ่อยๆ <laughs> อร่อยแน่ อะไร
เหยินแล้วเหยิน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 
มันมันมัน
เราเราบอกรักเหมือนเราอยู่กันสองคนบนเวที
เออ
ครับ
ครับ ก็ก็บนเวทีก็มีสองคนเมื่อกี้
อ่าผมเป็นผู้ชายผมก็
เออ
ครับอ๋อที่
ผมเป็นผู้ชายก็แบบอยากพูดอะไรพูดเลยตามความรู้สึกข้างใน
อ่า
เออ
เป็นคนตรงๆ
เป็นคนตรง
ใช่ผมก็ตรงๆเหมือนกันครับ
แต่คู่เราเป็นคู่ที่น่ารักเนาะเพราะบางคนบอกว่ารักมันพูดมันมันพูดยากจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในโหมดไหนก็ตาม
ๆใช่
ครับเฮ้ยแต่อยู่กับพี่เพิร์ธผมสบายใจมากๆผมเป็นตัวเองแบบได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือปกติเวลาจะแกล้งใครอย่างเงี้ยผมจะคิดชะงักนิดนึงว่าเฮ้ยเขาเป็นพี่แล้วควรแกล้งดีไหมแต่อันนี้
ครับ อืม อืม อ๋อแล้วแล้วนี่ไม่ใช่พี่แล้วตอนนี้
ครับเออใช่ใช่พี่อยู่แต่ว่าก็ไม่ไม่คิดว่าต้องต้องกลัวเท่าไหร่
อ๋อยังใช่อยู่ <laughs> ต้อง <laughs> ก็ล่าสุดนี้ก็อยู่กับต้ามาจนถึงเจ็ดโมงเช้าเมื่อเมื่อเช้านี้
<laughs> ใช่ เมื่อเช้านี้ครับแต่สนุกมากนะ
สนุกมาก
ทำอะไรข้างหลังเขาสะกิดว่าทำอะไร
จริงๆเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ที่จะปล่อย
ใช่
อ่า
ออกมาเร็วๆนี้ครับ
แต่ว่ายังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้แต่ก็คือตั้งใจทำมากก็อยาก
ใช่ ใช่ครับ
อยากจะฝากพี่ๆไว้ด้วยครับแต่ก็อีกไม่นาน
ไม่นานครับอืม
ครับ
อยู่กันที่ไหนอะคะ
อะไรนะครับ
อยู่กันที่ไหนถึงเช้า
ครับ
อยู่ที่
เดี๋ยวไปดูในทวิตเดี๋ยวก็เห็นครับผมใช่ไอจง ไอ จี story อะไรเงี้ย
ได้กลับบ้านไหมเจ็ดโมงเช้า
เดี๋ยวนี้สู้มือมาเนี่ยสู้มือมากเลยนะเดี๋ยวนี้เนาะ
สู้มือนะ เจ็ดโมงเช้าอยู่ที่ไหนได้กลับบ้านเนาะ
ครับอ๋อเจ็ดโมงเช้าอยู่บนเตียงนะครับผม
หลับแล้ว
<laughs> ครับ
ใช่ว่าก็คือคุยงานกันตลอดแต่ว่าใน part ของการทำงานมีมีโปรเจกต์แบบขุดเรื่องตลอด
เยอะมากครับช่วงนี้พี่
ครับผมคุยกันแทบทุกวันเลยนะ
โปรเจกต์
ใช่
ใช่ก็เอาจริงๆมันมีเรื่องเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดกันมากกว่าครับพวกเราสองคนเหมือนแบบ
อืม อืม
เวลาคิดอะไรไปในทางมันก็ไปในทางเดียวกันนะนะเออยิ้ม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 อะไร
เอาอย่างมองหน้าก็อยากยิ้มไงล่ะเออเห็นหน้าคุณผมก็
<laughs> อ๋อโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันห้าสิบนาทีในการยืนยิ้ม
ยิ้มได้แล้ว ครับ <laughs> ผมเห็นคุณแล้วผมยิ้มไม่ได้เหรอไง
ว่าแต่อันนี้ยิ้มยิ้มยิ้ม
อ่ะตอนนี้คำถามหายหมดแล้ว
อันนี้กูแดง
ครับ
ตอนแล้ว
ครับ
ลืมแล้วอ่ะลืมเลยคำถาม
<laughs>
ครับ
โปรเจกต์ที่ไปทำมามันแบบ
ครับ
เทคซีเรียสขนาดแบบว่าต้องโหมขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็
ก็จริงๆก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดครับผมเพื่อทุกคนครับผมอยากอยากจะทำให้มัน
ใช่
perfect ครับผม
perfect ที่สุด
เนาะ
ใช่
อืม
ไม่เหนื่อย
แค่มีเขาผมก็ไม่เคยเหนื่อยอะไรอยู่แล้วฮะ
จริง
อะไรนะพี่เบิร์ดพูดว่าอะไรนะ
<laughs> บอกแค่มีเขาผมก็ไม่เคยเหนื่อยเลยฮะ
เออตอน
เอ้ยแต่จริงๆนะผม
นี่ไม่ต้องนอนเพราะมีเขาแล้วเออ
หลับดีกว่า
เออ
เออหูแดงหูแดง
ไม่แต่คือจ๋า
ข้างหลังมันยิ้มอ่ะหันไปดูดิ
ไม่มีอะไร
ใครเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไก่ เราเราแบบเราเรียกว่าทุกทุกแบบทุกที่ในประเทศไทยไม่ว่าคุณจะอยู่วงการไหน
ครับ นี่
ขอบคุณมากที่มามาชื่นชอบพวกเรา
โอ้ครับมาสวัสดีครับ
ไม่แต่ผมอยากจะบอกจริงนะว่าผมทำงานกับต้าคือผมสบายใจจริงๆแล้วก็
ครับผม ใช่
รู้สึกผมมี energy เยอะขึ้นในการในการใช้ชีวิตในการทำงานอะไรนี้อันนี้พูดจริงๆ
จริง
แบบจากใจเบื้องเบื้องลึกเลย
จริง เออมี energy จริงครับทุกวันนี้
ครับ
ยังไงเขาเขาเขาเปลี่ยนเป็นอะไรสำหรับเราแค่มองหน้าแล้วมันมีแรงขึ้นมา
คือผมรู้สึกว่าผมเข้าขากับเขามาก
เออ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันมันมีแต่มวลมวลเรียกว่ามวลความสุขอะ
ครับ เข้าขาบางทีก็ไม่ต้องขัดขา
<laughs> ขัดขาบ้างก็ให้ให้มันสนุกบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นขัดขา เอ้ยดี
ก็รู้สึกว่าสบายใจในการทำงานจริงๆ
จริงครับผม
ครับ
แล้วต้าเวลามองหน้าพี่เพิร์ธอะเป็นยังไงบ้าง
สบายใจครับผมคือเหมือนอย่างบางทีเราจะรู้สึกว่ากลัวการ dead air คน
เออ
การที่ต้องอยู่กับคนอื่นใช่ไหมฮะ
เออ
แต่พออยู่กับพี่เพิร์นก็สบายใจนะครับ
ผมพูดไปเรื่อยมากจริงๆต้องขอบคุณน้องนะที่มาเสริมความมั่นใจผมแล้วก็ผมก็ดีใจที่ทำให้น้องแบบมั่นใจมากขึ้นอะไรเนี่ย
ใช่ นี่ ขอบคุณพี่มากเหมือนกันครับผม
เหมือนกันครับ
จริง
เหมือนเขาคุยกันสองคน
ด่า <laughs>
อะไรนะ
อะไรนะพี่
อะไรนะ
เหมือนเหมือนจะสตาร์ทแต่ยังสตาร์ทไม่ติดเลย
เพราะว่าอย่างทุกอย่างทุกวันนี้ก็คือแบบพอเวลาเจอกันมีไหมแบบว่ามันเหนื่อยมันพอเราต้องคุยกันว่าแบบเอ้ยทำยังไงมันถึง
มันก็ก็มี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  part นั้นบ้างนะบาง part แบบซีเรียสบางทีบางอย่างมันไม่ได้
ก็ ใช่ ก็มีคุยคุยกัน
ไม่ได้เป็นตามใจในสิ่งที่เราคิดที่อยากให้มันแบบ
ใช่
งานบางชิ้นอะไรอย่างเนี้ย
อืม
มันก็เลยมีความเครียดบ้างก็ก็มีบ้างที่ปรึกษากันแล้วก็
ใช่
ให้กำลังใจกัน
แต่สุดท้ายว่าผมว่าพอเราทั้งคู่แบบเป็นประเภทสู้ไปด้วยกันเนาะหมายถึงแบบไปไหนไปกันลุยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยในการที่จะทำงานด้วย
อืม อืม แล้วผมชอบต้าอีกอย่างหนึ่งคือคือเขาเป็นคนสู้ไม่ถอยอะครับด้วยเขาอย่างเขาแบบเขาผ่านในวงการมานานเหมือนกันนะคุณแบบไปเกาหลีมาอะไรเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานอะไรแต่ละอันน่ะเขาเขาแบบทุ่มสุดตัวเลยแล้วก็ไม่เคยถอยเลยมีแต่จะเดินไปข้างหน้าแบบเฮ้ยเก่งจริงๆจัง
นี่ถึงจะอยู่มานานแต่ไม่นานเท่าพี่หรอกครับนี่ซุปเปอร์สตาร์
คุยกันเอง อยากรู้ไงเราไม่อยากคุย
จ๋า
อ๋อ
เหมือนโลกทั้งใบมีแค่เธอสองคนเลย
แยกเขาแยกเขาอย่างอ่ะแล้วถ้าเวลาที่เรารู้สึกว่าอีกคนหนึ่งอ่ะแบบกำลังหมด energy หมดกำลังใจเราเติมให้กันยังไงอ่ะ
ผมชอบแกล้งกัน
อ๋อ
ซึ่ง
ใช่
ซึ่งการแกล้งกันมันก็เป็นเหมือนการ boost energy อย่างหนึ่งนะ
ใช่
เพราะบางทีเราอ่อมเราไม่มีรอยยิ้มแล้วบางทีเราแบบเฮ้ยเราง่วงนอนมากเลย
อืม ง่วงมาก
ครับ
ก็เล่นมุกใส่ไปเลย
เล่นมุกใส่เลย <laughs> ก็ตื่นเลยเลย
นี่ ตื่นเออแต่มันมันขำมันแบบ
ก็ต้องแบบ
อย่างเวลาที่เขาแกล้งเราเราก็ยอม
ครับก็ยอมครับผมเพราะว่าเป็นเป็นสีสันครับผมใช่แต่รู้สึกว่าอันนี้
เองสู้ไม่ได้เองสู้ไม่ได้
อันนี้อันนี้ เออ
เรารู้จัก คนเดียว
เห็นเป็นเขาเป็นพี่ไงผมเลยแบบ
อ่า
อ๋อคือเรายอมเพราะเขาเป็น
พี่ครับ
เขาคนเดียว
ครับ
เดี๋ยวผม
อีกไม่นานนี่ก็ลูบลูบหัวผมละ
โอ้โห
<laughs> เวอร์เวอร์เวอร์
เอารูปรูปได้ด้วยเหรอเอารูปได้รูปได้เหรออันอันอัน
อะไรนะ อ่าอ่าเสียอ่าอ่า
อันเนี้ยไม่ใช่ต้ายอมแล้วล่ะ
ครับ
คนข้างๆไม่ไม่ไม่ใช่ต้าแล้วล่ะ
เอ้ย
ครับ
ครับ
เหนื่อยเหนื่อยแรง
เอาเอาพัดลมไหมครับ
เอาไว้เอาไว้กับตัวเอง อ่ะอย่าง
ครับ
โดเมีย
ครับ
เออก็ได้ยินกิตติศัพท์ว่าเออก็ แกล้งเก่งเหมือนกัน อันนี้คือ
เป็น
ได้ได้ daddy มาเต็มๆเลยครับ
มาจาก
อื้อหือกล้าพูด กล้าพูด
เอ้ย
จริงๆก็มีความเป็นส่วนผสมระหว่าง PerthSanta นะตัวโดเมียครับก็คือ
ใช่
อย่าง อย่างที่เพิร์ทเห็นอะไรที่เอาเอาจริงๆนะไม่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 นะอะไรที่เหมือนต้า
แบบ ครับ อืม คือนางนางจะเป็นคน
จริงๆนะ
นาง
นางเป็นคนแบบเท้าไฟ
น้องเป็นเด็กผู้ชาย
เป็นเด็กผู้ชายนายแล้วกันนาย
ใช่ นายนาย
นายลูกเราเป็นเป็นแบบเด็กเท้าไฟ
อืม
แบบชอบแบบใช้เท้าแบบเต้นเก่ง
ใช่ แล้วมีไฟติดอยู่ที่เท้าด้วย
ซึ่ง daddy เนี่ยก็คือเท้าไม่ได้เลย ถ้าแค่ขยับก็แค่พันกันแล้วก็เกิดหัวทิ่มลงเวที
เฮ้ย
ไปถึงมือได้
มือได้มือได้
มือได้
มือเล่นมันก็เลยเป็นส่วนผสมระหว่างเพิร์ธแซนต้า
เออใช่ครับผม
ครับ
ก็คือถ้าถ้าเท้าจะเป็นเป็นแซ
ครับ
ครึ่งบนเป็นเป็นพี่เพิร์ธครึ่งล่างขาเป็นของ
นต้า
เป็นแซนต้าใช่
ผม อ่าอะไรอย่างนั้นนะ
อ่ะ
เป็นตัวแทนของเรา
แล้วแล้วต้าคิดว่าโดเมียเหมือนอะไรเหมือนพี่เพิร์ธบ้างนอกจากนอกจาก
ใช่ครับ
ครึ่งบน เฮ้ยเมื่อกี้เออเมื่อกี้เออ
จริง เมื่อกี้ผมเห็นพี่เพิร์ธจะปีนตามโดเมียขึ้นไปด้วย <laughs> ดีนะโดเมียลงมาก่อน
ดีนะผมคงจะมาอย่าดีกว่าเพิร์ธ
อย่าดีกว่า
พรีเซนเตอร์
ตำแหน่งพรีเซนเตอร์
โอ้ย ถ้าไม่มีเขาว่าพรีเซนเตอร์เนี่ย
พรีเซนเตอร์ไปแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อ เอาอย่างนั้นนี่เอง
โดเมียไม่ได้เกิดนี่
ครับ
แล้วตอนนี้คือเขาก็รับงานเองฉ่ำอยู่นะ
รับเริ่มเริ่มฉ่ำแล้ว
ใช่
ผมเห็นโพก้าซังใช่ไหม
ครับ
มีโพก้าซังแล้วก็โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ก็สั่ง ใช่
ต่อไปก็คือชั้นสามสิบของเราก็มีแต่
มีแต่มาสคอตเต็มไปหมด
มัสคอต
เดินชนกันให้วุ่นเลยครับนี้
<laughs> คือ คือเราก็จะนอนอยู่บ้านแหละแล้วก็ลูกๆไปทำงานไป
อ่าไป
อ่า
อ่าแต่พ่ออาชีกเอง
เราสบายเลย
อะไรนะครับ
ให้ลูกหาเลี้ยง
ดีเหมือนกันครับ
ดีเลยครับผม
มันถึงวัยที่เราต้องเกษียณยัง
ก็ยังยังนะพี่ยังยังยัง
ยัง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 
คือเราก็เสียเลยเหรอให้ลูกหาเลี้ยงเลยเหรอ
เอายังครับยัง ก็จริงๆก็เดี๋ยวช่วยลูกทำงานก็ได้
ช่วยช่วยครับผม
ครับ
เนี่ยหลายคน
ลูก กำลัง
อยากให้น้องพูดได้มาก
ใช่แต่กำลังฝึกอยู่
เออแต่ว่า ใช่กำลังฝึก
น้องอาจจะ เรียกว่าเรียนภาษาไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
ใช่ตอนนี้ยังเป็นเอ่อทารกเพิ่งคลอด
เป็นทารกเพิ่งคลอดที่มีปีก
ใช่
ก็เลยอาจจะต้อง
อาจจะต้องเรียนรู้ในการเอ่อพูดออกมานิดนึง
ใช่แต่จะส่งไปอยู่กับโพก้าซัง
ใช่ครับผม
เอาคุยกันสองคนเหรอ
ใช่
อ่ะคุยกันไปเลยอ่ะโอเค
ใช่ครับ
อยากอยากให้เขาพูดภาษาอะไรไหม
ก็
ลูกเราอ่ะอยากให้เขาพูดภาษา
จริงๆเดี๋ยวอยากจะส่งโดเมียไปอยู่กับโพก้าซังนะเพราะว่า
ใช่
น้องน้องซังเขาเป็นคนพูดเก่งมาก
จริง
ผมเห็นพี่เตพี่นิวมาทีไรโอ้โหพูดเก่งมากเลยใช่
เนาะเราก็อยากส่งน้องโดเมียไปเรียนรู้ภาษา
เรียนรู้ไม่ก็อาจจะต้องส่งไปหาพี่เตตะวัน
เออ
เพราะเขาพูดเก่ง
ก็จริง
จริง
เนาะ
พูดไม่พูดเก่งมากเลย
พี่เตจะเลี้ยงลูกเราไป
ครับ
เราเลือกแล้วเนาะ
ในทางที่ดีนะ
อะไรนะฮะ
เราเลือกแล้วเนาะ
แล้วอยากให้เขาพูดคำแรกว่าอะไร
Daddy แล้วกันครับ
อ่า
อ่า Daddy
ป๊าป๊าดิป๊าป๊า
ป๊าป๊าดิ
ก็
นี่ป๊า
ก็ต้องลุ้นกันว่าเขาจะพูดคำแรกว่าอะไร
ใช่
อ่ะล่าสุดไปทำบุญมาด้วย
ครับ
ครับ
คุณคุณเป็นคริสที่ทำบุญเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ครับก็
<laughs>
จริง
คือวันนั้นวันนั้นเรามีถ่ายงานนะใช่มีถ่ายงานพอดี
ๆใช่ถ่ายงานที่เชียงใหม่พอดี
ใช่ครับ
แล้วก็เลยแบบโชคดีที่มีช่างหน้าไอ้ยช่างช่างผม
เอาช่างผมช่างผมของเรา
ช่างผมเขาแบบเออรู้จักแล้วแล้วเราก็คือนับถือพระอาจารย์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีมีโอกาสได้ได้เข้าไปไหว้แล้วก็
ใช่ครับผม ใช่
ก็สักการะท่าน
ก็ใช่ครับผมก็
จริงๆอย่างพ่อผมมันเป็นเป็นพุทธเอ้ยเป็นคริสต์คริสต์จีน ส่วนแม่เป็นพุทธจีนก็เลยได้ทั้งสองศาสนาได้หมดเลย
อืม นี่
ก็คืออะไรไหว้ดี
มีขออะไรเป็นพิเศษไหมคะ เพราะว่าแบบเออปีที่แล้วก็ไปไปทำบุญกันมาก็โอ้ปังมากอะไรอย่างเงี้ยปีนี้มีขออะไร
ครับ คือไม่ไม่ได้ตั้งใจจะไปขอขนาดนั้นนะหมายถึงว่าเราไปไหว้ไหว้เหมือนกับ
จริงๆ ใช่ ไหว้เหมือน
ให้สบายใจเฉยๆแบบให้เรารู้สึกแบบสบายใจอะแล้วผมชอบชอบวัดทางเหนือมาก
อืม อะไรอย่าง
บรรยากาศ
มันโหบรรยากาศชิลมากครับ
มันเย็น แบบแล้วแล้วเออสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆมันมันเย็นมากๆอยากให้ทุกๆคนไปลองกันนะ
จริงครับผมเป็นวัดที่สวย
ผมว่าสบายใจมาก ทุกๆศาสนาดีหมดเลย
มีเลข มีเลขเด็ดบ้างไหมคะช่วงนี้ร้อนเงินมีเลขเด็ดบ้างไหมคะ
เลขเด็ดเลยครับผม
เลขเด็ดมีบ้างไหมคะ
เลขเด็ดเลขเด็ดคนละตัวไหม
เออคนละตัวนี่เราคนละตัวเดี๋ยวเราไปดู
เลขเลขเด็ด
เราพี่จดแล้วนะจดแล้วนะ
โห สี่
จบอันนี้เลยนะ
หกเจ็ด
ฮะ
หกเจ็ด
อันนี้สี่อันนี้หกเจ็ดแล้วมันคนละตัวยังไงวะ
ไม่ได้สามตัวสามตัว
เอาไปรวมกันสามตัวพอดี
เอาเราเป็นตัวอ่าเลขละสามตัว
แล้วแต่เอา
อ่าโอเคนะคะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณพี่ๆมากๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณครับ
พูดไปเรื่อยมากเลยวันนี้
เพราะซานต้าวิดีโอ
ครับ
ครับ
ให้หน่อย